สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พาต่อนะครับไอ้หม้อแปลง switching นะครับ ก็ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามว่า ต่อใช้งานยังไงนะครับ ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ แล้วก็เราก็จะมา บอก ให้เลือกขนาดนะครับ ที่ใช้ให้เหมาะสมกับไอ้ตัวอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ พวก วิทยุเทปหรือหลอดไฟพวกนี้นะครับ ว่าเราต้องใช้ กี่แอมป์นะครับ นี้มี ตัวหม้อแปลง switching มีสองตัวนะของผมวันนี้ ก็ จุดต่อก็อย่างที่เคยสอนไปคลิป ที่เคยลงไปแล้วนะครับ ก็ จุดต่อก็มี อันนี้เป็นไฟเข้านะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับ ตัวนี้เนี่ย L กับ L กับ N นะครับเนี่ยลายกับนิวตันนะครับเนี่ย อันนี้ผมต่อไว้แล้ว อันนี้ตัวนี้เป็นกาวนะครับ จุดนี้ ตัวนี้จะเป็นลบ คอมนี่ครับและนี้เป็น ไฟบวกนะครับ ที่ เราต่อออกมาใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สี่ช่องนะครับเนี่ย จะมีลบสองบวกสอง ตัวนี้ก็จะมี วี อาร์ ปรับไฟให้ คงที่นะครับ ตัวนี้มันปรับเพิ่มได้ ตัวนี้ ส่วนขนาดที่จะใช้นะครับ ตัวนี้วันตัวนี้เป็น สิบสองโวลต์สิบแอมป์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ ตัวนี้เป็น สิบห้าแอมป์นะครับ ตัวนี้ ก็เหมือนกันครับ จุดต่อก็เหมือนกัน แต่บางรุ่นก็อยู่ฝั่งนี้ บางรุ่นก็อยู่ฝั่งนี้นะฮะแต่ที่เอามานี่มันเป็น แบบเดียวกันนะฮะแต่คนละ แอมป์คนละ อันเฉยๆนะฮะตัวนี้ บางรุ่นก็บอกวัตต์บางรุ่นก็ไม่บอกครับ บอกแค่แอมป์นะฮะ ตัวนี้ ทีนี้เราจะมาเลือกใช้กับอุปกรณ์ก็ ถ้าเป็น ในนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี สิบสองโวลต์ สิบวัตต์นะครับตัวนี้ ถามว่าต่อใช้งานได้ไหมได้นะครับ แต่ทีนี้ว่าถ้าพ่วงกันหลายหลอดนะฮะอย่างที่เราจะใช้สัก หกหลอดครับอย่างเงี้ย เราก็จะต้องเพิ่ม หลอดไฟนะครับเข้าไปหกหลอดนะครับตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้มันบอกวัตต์นะครับแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้กับหม้อแปลง switching เนี่ยเท่าไหร่ แต่ถ้าแต่รุ่นนี้ได้นะครับเพราะตัวนี้มันสิบแอมป์ ตัวเนี้ย ใช่ครับสิบแอมป์ ก็เอาหกเอาสิบวัตต์เนี่ยนะมันหกหลอดก็หกสิบนะหารด้วยสิบสอง มันก็จะได้ ห้าแอมป์นะครับ ก็อันเนี้ย มันเป็นสิบแอมป์ก็ ใช้งานได้นะครับเหลืออีกต่างหาก แล้วก็ถ้าจะใช้กับไอ ตัว แอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ดู ด้านหลังเขานะครับ เนี่ย ใช้ไฟครับ ก็สิบสองโวลต์ห้าแอมป์ ตัวนี้ก็เหลือๆใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเป็น เขาระบุมาเป็นวัตต์แต่เราไม่เขาไม่ได้บอกแอมป์ก็ เหมือนหลอดไฟเนี่ยก็เอา วัตต์นะฮะ เอาวัตต์ไปหาร สิบสองโวลต์มันก็จะได้ค่าออกมาว่าเป็นต้องใช้ว่าไอ้ตัวนี้กี่แอมป์เนี่ย เพราะนี้เขาบอกทั้งแอมป์ทั้งวัตต์นะฮะอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ไอ้ตัวนี้มันถ้าเป็นหกหลอด หกหลอดก็ หกสิบวัตต์ ตัวนี้ มันร้อยยี่สิบวัตต์มันก็ยังได้อยู่นะฮะ แต่บางรุ่นไม่บอกอย่างรุ่นนี้ไม่บอก รุ่นนี้บอกแต่ แอมป์เนี่ย สิบห้าแอมป์เนี่ย มันก็ใช้ได้นะครับ แต่นี้เราถ้าว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอันที่เขาไม่ได้บอกแอมป์แต่เขาบอกวัตต์ก็ต้องเอา วัตต์ไปหารสิบสองโวลต์เพราะอันนี้มันเป็นหม้อแปลงสิบสองโวลต์ฮะ เราก็จะได้รู้ว่า มันจะได้ค่าเท่าไหร่นะฮะว่ากี่แอมป์ก็ เราก็เลือกใช้ไอตัวหม้อแปลง switching นี่ฮะว่ามันเท่าไหร่ ให้มันเหมาะสมนะฮะอย่าง ถ้ามันเป็นรวมทั้งหมดแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยสิบแอมป์เราเอาสักสิบห้าแอมป์นี่ก็ได้ครับไอตัวนี้จะไม่ร้อนนะ ถ้าเราจะใช้ไอ้พวกเครื่องไอ้อะไรนะพัดลมพัดลมหม้อน้ำนะครับที่ติดกับรถยนต์นะฮะ ก็ อย่าง ปกติแล้วเขาใช้กับรถยนต์อ่ะเขาใช้กับหม้อแบต น่าจะเป็นสามสิบสี่สิบขึ้นนะครับถ้าเป็นรถยนต์นะฮะ ก็ใช้ขนาด สามสิบแอมป์ก็ได้นะครับ พอ เคยเห็นร้านที่เขาขายพวก หมูปิ้งพวกไก่ย่างนะครับเขาก็ใช้ขนาดสามสิบแอมป์นะครับเขาบอกว่า มันจะไม่ร้อนนะครับ ถ้าเป็นแบบ แต่ก่อนก็เป็นรุ่นนี้ฮะที่เขาใช้การหม้อแปลงแบบนี้ แต่นี้เขามาเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ใช้แบบนี้กัน อย่างนั้นมันหนักเกินนะฮะ รุ่นนั้นก็ห้าแอมป์แต่มันก็มีสิบแอมป์ ยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์เหมือนกันนะครับ ก็ ตัวนี้มัน มันง่ายนะครับมันที่ต่อก็ไม่ยุ่งยากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่กี่ตังค์ครับไม่ถึงพัน นะ บางอันถ้าว่าวัตต์ แอมป์เยอะๆก็พันกว่านะฮะ เดี๋ยวนี้รุ่นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ มันอยู่ที่ว่ากี่แอมป์นะครับเนี่ย ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ